สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวสอบถามลูกค้าลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
นงรักค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
รังสิตจ้ะ
ดู YouTube ช่างใหญ่มานานหรือยัง
นานแล้ว จะ
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมอะไรให้
จะให้ช่างใหญ่ออกแบบให้
ครับ
เอาสวยสมวัย
เอาสวยสมวัยเอาซิ่งไหม
ใช่ จริงเลยก็ได้
ซิ่งด้วย
จ้ะ
นะครับถ้าดู
เห็นคนอื่นเขาทำสวยสวยทั้งนั้นเลยดูวันที่ดูกับช่างใหญ่
ครับ
พวกเราเขาไม่ว่างไงก็
ลบแล้วใคร
ลูก
อ๋อลบแล้วลูก
เออเขาพอดีเขาบอกอีกสองวันได้ไหมไม่เอาใกล้กุดจีนแล้ว
ใจร้อนใจร้อน
ฉันจะสวยให้ทันตรุษจีน
<laughs> มาถูกที่แล้วครับพี่น้องอ่ะเรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับด้านหลังก็
อือฮะ
เราจะหายกทุยขึ้นก่อน ทุยนะครับยกขึ้น ยกเก้าสิบองศานะขึ้นมาเลย โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย เก้าสิบองศาความยาวเหลือประมาณสองนิ้วครึ่ง ชั้นที่สองก็ยก เก้าสิบองศาตัด ชั้นที่สองด้านหลังก็ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศา ชั้นที่หนึ่งก็เก้าสิบ ชั้นที่สามยกแค่สี่ห้าก็พอ เพราะข้างบนมีน้อยระบาง มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็ยกขึ้นเลย สี่ห้าองศาก็พอ ยกขึ้นแล้วตัดโชว์ชาโชว์ชาเลย แล้วก็สไลด์ ตัด ชั้นที่หนึ่งสองลงไปข้างหน้านิดหนึ่งตัด ลากไซตรงนี้มันยาวไปก็ตัดทิ้งนิดหนึ่ง ตัดไปถึงไหนถึงติ่งหูแล้ว บีลงมาแล้วยกตัด มาดูฝั่งด้านซ้าย ไปแบบไวๆนะไม่ช้า ชั้นที่หนึ่ง ยกเก้าสิบองศา โน้มมาข้างหน้านิดนึง ตัดเป็นโน้มมาข้างหน้านิดนึงเพื่อข้างหลังมันยาวไง แล้วก็ตัดถึงไหนตัดถึงติ่งหู ตัดถึงติ่งหูแนวตัดนะเขาเรียกว่ากรอบทรง ยกขึ้น เก้าสิบองศาแล้วก็ตัด เก้าสิบองศาแล้วตัด แล้วก็อะไรชั้นที่สอง โน้มมาด้านข้างแล้วยกเก้าสิบองศาแล้วตัด เงินข้างก็ยก สี่ห้าองศาตัดให้ปกผมประมาณสักเซนหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆสไลด์ลงมา ยกขึ้นตัด ยกขึ้นแล้วตัด ชั้นที่สองที่สามก็ยกขึ้นสี่ห้าองศา ลากมาด้านข้างลากมาตัด ถ้ามันบางก็ตัดตรงเลย ยกขึ้น ยกขึ้น เอาหลังมือดันดูทุย โอเค มันทุยอย่างที่เราคิดแล้ว Half scissor เขาทำ half scissor ไม่ได้ก็ใช้ฟันปลารัวนะง่ายๆ แล้วก็ใช้มือตัวเองหมุนเก้าอี้ ตัวเราเองก็อยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือผมลูกค้าบางผิว half scissor ด้านข้างคีบมา มีช้อนขึ้นคีบมาแล้วตัด ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ตัดออกไป ให้ปกคิ้วนิดหน่อย สีมาแล้วตัดตัดตรงๆไปเลยก็ได้ ผมมันหลอมยำหลอมยำก็ตัดตรงๆไปเลย สีมาเลยตัด หากรอบหน้าเมื่อกี้เราหากรอบหลังใช่ไหม แล้วมาหากรอบหน้า ดูจอนซ้ายขวาเท่ากันแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ทีนี้ผมมันแห้งแล้วก็ฉีดน้ำหน่อย วันนี้จะให้ไดแบบหวานๆหรือจะแบบผู้ใหญ่คุณนายคุณนาย
อืม
หรือว่าคุณเป็นอยู่แล้ว
<laughs> เอาเลยตามใจช่างใหญ่เลย
โอเค ซอยยังไม่เสร็จนะครับแต่ถามหาความต้องการของลูกค้าแล้วนะครับจะได้ทำงานไวขึ้นนะ
อืม อืม อืม
นี้เราก็อะไร ขวางเสยนะ แถวที่หนึ่ง ความยาวกี่นิ้ว หลังจากเราตัดเสร็จแล้ว วัด สามนิ้วครึ่ง แถวที่สอง ตัด สามนิ้วครึ่งเกือบสี่นิ้ว แถวที่สามก็โน้มไปข้างหน้าเลยสี่นิ้ว ผมบางตัดตรงนะเขาเรียกว่าบาง ตัดตรงเลย สี่นิ้วครึ่งเกือบห้านิ้วนะ แล้วก็รัดเช็คยกขึ้นมา หวีเข้าหวีออก โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด แล้วก็อะไร หวีเข้าหวีออก แล้วก็ตัด ความยาวเท่าไหร่ห้านิ้วนะ ถ้าสามนิ้วมันมันไม่ความทุยไม่ถึง ปทุมนะ ข้ามลูกค้ามาจากไหนนะ
รังสิตปทุมค่ะ
มันจะมาอยู่แถวกรมพลาธิการทหารอากาศ
อืม
มันจะไปไม่ถึงไปไม่ไกล แล้วก็กีบส้ม ตัด เชื่อมด้านข้าง กีบส้ม นะ เชื่อมเลย ลบเหลี่ยมลบเหลี่ยมลบขอบออก ตัดไปเลย ขึ้นตัดโทษนะเสร็จแล้วข้างขวา ดูข้างซ้าย ตัดกีบส้ม ดึงผมมาด้านข้างเล็กน้อย เอาด้านข้างเข้าไปนะสะโพก ด้านซ้ายเราเนี่ยเข้า มันจะได้ตำแหน่งตัดมันจะได้ง่าย โน้มมาข้างหน้าเลยสามนิ้วตัดทิ้งเลย แล้วเราก็ เช็คแนวอะไร เช็คแนวนอน เมื่อกี้ตัดแนวตั้งเช็คเลย เช็คเลย ถามว่าถ้าทรงเสยอ่ะตัดได้ไหมศีรษะนี้ตัดได้ แต่มันจะสั้นเกินไปช่างใหญ่มองว่าทวิกกี้อ่ะ หวานเหวว
อืม
เหมาะกับลูกค้ามากกว่า ลูกค้าหน้า ใหญ่ยาว
ตัวก็ใหญ่
ตัวก็ใหญ่ไม่ต้องบอกเขาเราก็รู้อยู่
<laughs> แล้วมันดูยังไงไม่รู้ไง
ครับก็ให้คนอื่นเขาดูให้ช่างดูจะรู้
อือฮึใช่ แต่ต้องมาหาช่างใหญ่ไง
ครับ หวีมาดูทรงหวีดูทรง หวีให้มันเข้าทรงหวีดูทรงหวียังไง ทรงทวิกกี้ ทีนี้มาดูด้านข้างเราจะทำยังไงให้มันบาง ตอนปลาสไลด์อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม คือดิฟเข้าไปเลยเนี่ยเฉพาะจุด ตรงไหนนะก็ดิฟ จำให้แม่นนะว่าปกหูเส้นหนึ่งนะ จอนยาวระดับไหนติ่งหูล่าง ตรงนี้มันหนาแล้ว ทำให้บางได้ สไลด์ ยกขึ้นแล้วสไลด์ยกผมขึ้นแล้วสไลด์ half scissor ใช้ฟันปลาครับง่ายดี เบาสบาย ยิบยิบยิบ จอนนะ ยิบยิบยิบ มันยาวไปนะผมจะเอาขึ้นไปนิดนึงนะตรง บริเวณ กรอบทรงนะ ผมใช้ฟันปลาตัดซ้ำๆที่เดิมให้มันขาดเลย ก็ทำได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องไปหยิบกรรไกรตัดตรงมาช่วย บริเวณ ตัวนี้ผมมัน งอตัวก็เล็บๆนิดนึงริบไว้ เฉพาะจุดนะ มันปกหูมาเท่าไหร่ แค่เซนเดียวนะ ทางนี้ก็ยกขึ้นไป ถ้าเราตัดสั้นนะหูลูกค้าจะกางนะ หูจะโผล่แต่เราก็ไม่เอาสั้น หูลูกค้าก็เลยไม่โผล่ นั่นเอง หวีมาดูหาความทุย แล้วก็ยกขึ้น ขีด ขอกระจกนะครับ เห็นความทุยลุกไหมครับลูกค้าอันนี้คือ
อืมเห็นละ
ทุยจากการ cutting นะการตัดซอยความยาวข้างหลังพอดีไหม
เดี๋ยวอืมโอเคค่ะ
ไม่สั้นมากนะข้างๆก็ปกหูเส้นหนึ่งเพื่อป้องกันหูกางนะครับมีจอนยาวๆหน่อย
อืม อือฮึ จ้ะ
ตอนนี้ผมใส่โฟมได้นะใส่โฟมได้ยกโคนได้
ได้ได้
ใส่โฟม สักถึงลูกกอล์ฟใส่ตรงไหนก่อนใส่นี่ นับตรงกลางหัวแล้วก็ท้ายทอยตรงเนี้ยเพราะเราจะยกทุย ใส่กระจายกระจายไม่ต้องใส่เยอะนะพอดีพอดี สักหนึ่งลูกกอล์ฟกำลังดีครับ มันยังหวานไม่พอใส่น้ำตาลนิดนึง
อืม แล้วคนมันจะเค็มอย่างเดียวก็เปรี้ยว
มันเดี๋ยวมันโรคไตมาอีก ตัวนี้มันหนาแล้วทำ scissor ออก deep parting นี่มันหนาก็ดี ความทุยก็ได้ยกโคนเซตให้มันทุยสูงๆเวอร์ๆไปก่อน เราตัดทุยกลางอะแต่ว่าเราเซตทุยสูงก็ได้ไม่ได้ผิด ให้ลูกค้าตื่นตาตื่นใจกับความทุยเราด้วย
อืม
เขาจะ บอกต่อปากต่อปาก
อือฮึ ใช่
อยากดูจอนซ้ายขวาข้างหน้าผมไว้กันแดดนิดนึงนะลูกค้านะ จะไว้กันแดดนิดนึง
อือฮึ
ข้างหน้าอยากได้สูงกว่านี้ไหม
อืม
หรือว่าพอดีพอดี
พอดีพอดีก็ได้
พอดีพอดี
อืม
หลับตาลูกค้าหลับตาไว้ ยกขึ้นนิดเดียว คุยคุยมาหลังบ้านคุยคุยมา ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมนะหาไม่ยาก
อืม
นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับมาลงที่สถานีสะพานใหม่
อืม
บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยประมาณห้าสิบเมตรอาคารพาณิชย์ห้องที่เจ็ดนะ
อืม
นับจากร้านแว่นท็อปเจริญปากซอยมานะครับ เดี๋ยวจะตัดผม ทรงนี้หรือหลายๆทรงที่ตัวเองคิดว่า เข้ากับใบหน้าก็เลือกทรงมาก็ได้ มาให้ช่างใหญ่ออกแบบให้ก็ได้ร่วมกันออกแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คนละครึ่งทาง นะครับ ช่องทางติดต่อ ไลน์ แอด พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ K A S C M อ่านว่า กาเสียมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะชื่อไลน์แอด เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 สำรองจองคิวมาได้สอนฟรีเฉพาะใน YouTube และแฟนเพจกำเนิดซาลอนนะครับชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ สำหรับความสวยเลยครับ <laughs> ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง
กินน้ำก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็
อืม
เป็นไงบ้างโอ้โหเสียงเงียบไปเลย
โอเค อย่างเงียบเลย
อะไรจะขนาดนั้น
อะไรจะขนาดนั้น ไม่เคยตัดผมแพงขนาดนี้ตั้งแต่อายุ <laughs> โอ้ยไม่เคยตัดผมแพงขนาดนี้เลย
ครับ
อายุจะเจ็ดสิบแล้วปกติ <laughs> ร้อยหนึ่งสองร้อย
นะครับ
มาเที่ยวนี้มาไกลด้วยนะ
หลังจากเราเซ็ตผมเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
อือฮึ โอเคค่ะ
ความทุย
โอเค
ถึงเลยเลยเลยนวนครไหม
เออเลยลังเออเลยคงสิบไปแล้วค่ะ
<laughs> ความทุยนะ
<laughs> ใช่
<laughs> เอาเอาแข็งไหมวันนี้จัดทรงหรือจะเอาแบบพอดีพอดีไม่แข็งมาก
เอาพอดีเงี้ยค่ะจังไหนเดี๋ยวก็กลับบ้านไม่ได้ไปงาน
ไม่ต้องแข็งมาก ครับ
นี่เดี๋ยวจะถ้าเกิดเราไปงานจะให้เขาทำให้ไงอ่ะมันจะได้อย่างนี้ไหมเนี่ย
ก็ได้ผมฟังก่อนนะ
อือฮึ
ไดบอกว่าเข้าร้านเสริมสวย
อือฮึ
หาช่างหน้าแก่ๆ
อือฮึ
อายุมากๆหน่อยนะครับใบประกาศเต็มเต็มร้านเลยยิ่งดีนะ
เหรอโอ้โห
ให้เขาเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการไดยกโคนไดไดทรงเสย
อ๋อ
ก็บอกว่าสั่งเขาว่า ฉันจะไดผมไปงานช่วยไดให้หน่อยเอาเอาเน้นๆเอาเน้นๆเขาเห็นทรงนี้เขาเขาก็ไดได้อยู่แล้วนะครับสำหรับช่างที่เขามีประสบการณ์การเรียน
อือฮึ วันนี้แปลจะไปงานไงกลัวไม่ได้อย่างนี้ อือฮึ อือฮึ โดยมากช่างมัน
มาเยอะการทำงานมาเยอะ
หัวมันจะแฟบๆนะพอเราเขาได้อะไม่เหมือนอย่างช่างใหญ่ใดอืม
ใช่ใช่ อันนี้ช่างใหญ่ไดเล่นๆนะไม่เอาจริงนะ
อือฮึ
ถ้าเอาจริงมันจะแน่นกว่านี้แล้วจะแข็งกว่านี้
อ๋อ
นะครับตรงไหนที่บางแล้วก็อาจจะต้องยีช่วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้าค่ะ
บ๊ายบาย หนึ่งพันบาทต่อหนึ่งทรงนะไม่ได้ตัดฟรีนะอย่าโทรมา
จ้า <laughs>